ดีทุกคนด้วยนะครับ เราก็อยู่กันในเกม Jurassic World
อะไร
Jurassic World alive นั่นเองนะครับ และนี่คือตัวแทนช่อง
ราคาตัว
โอเคนะครับตอนนี้เราจะต้องรอกันอีกแล้วจะเวลาแป๊บนึงนะครับ อาทิตย์เราเข้ามาแล้วโอเคนี่คือตัวสัตว์เมื่อก่อนนะครับ นี่คืออะไร ที่เราจะได้รู้ว่าแองไคโลแล้วกันโอเคมันได้ทีแรกประกายไทรันโนซอรัส ไทรันโนซอรัส อู้ได้มาแล้วโอ้โหไม่เลือกสองพันโอ้ชิบหาย
โอ้กว่าโอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวถ้าไอทีเล็กไปสิบห้าแรปเตอร์ไปสิบห้าก็จะสามารถสร้างอินโนไฮนัสอุ้ยแม่งระดับ normal โกงชิบหาย
แล้วมึงมีแรปเตอร์หรือยัง
มี
เลเวลเท่าไหร่
ห้า
อีกสิบ
ไล่ดูหน่อยสิมีตัวอะไรวะไอ้นก สร้างแล้ว เฮ้ยโอ้ย นี่ ไอ้นี่นะ ลุยแบบนี้ใช่ ยังไม่ผ่านเลยนี่มันทำยากมากว้าว ไม่ไม่โอ้โหยังออกนี่ใส่ทีแรกเข้าไปกาทองตัวที่สอง
เลเวลสามสิบเอ็ด
เอาสเต็ก ใช่กาทองกาทองตัวด้วยข้าวเวลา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 
เลเวลสาม
โอ้โห ลายแบบเอาตัวกลางเลย เอาเอาที่ที่สองตัว ตาย
<laughs>
ผมต้องรอใหม่แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค แล้วก็
<laughs>
แล้วก็เรียกโอ้ฮักฮักแล้วก็กลับมา ไปจะสู้แล้วครับนี่ก็ดี ถ้านั่นเลย โอ้โห โอ้ยมาไฟฟ้า ไม่เหมือนว่า โอ้โหคุณพี่โอ้โหไม่ใช่มีว่าเจอ ไม่ห้ามเปลี่ยนไม่ห้ามเปลี่ยนไม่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 เปลี่ยน งานใช้ค่ะ อืม ที่เล็ก แม่โอ้มีทีเล็กโกหาย
เสร็จแล้ว
ชื่อ แม่มดเกือบได้ อาจจะเกือบจะได้
อาจารย์ทวิตา
โอ้โห เจ็บดูโอ้ตาดูโอ้โห ก็เอาไว้ลาก่อนในคลิปหน้านะ